สวัสดีครับกับผมพันตำรวจโทปิติตรีกานนท์กรรมการผู้จัดการบริษัทรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานไทยจำกัดนะครับหรือเรียกย่อๆว่าบรท.ก็ได้นะครับยินดีที่ได้มาทำ MOU กับสถาบัน E-TECH ครับโครงการ 3ม.เป็นโครงการที่ดีที่จะทำให้นักศึกษาของ E-TECH นะครับมีงานมีเงินสามารถที่จะมีอาชีพในการจบการศึกษาไปนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือนักศึกษาจะได้ค่าจ้างเงินเดือนตั้งแต่วินาทีแรกที่มาทำการศึกษากับ E-TECH เลยนะครับนั่นก็คือเรียนด้วยแล้วก็มาทำงานกับบริษัทรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานไทยที่ท่าอากาศยานต่างๆของทอท.หรือบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนซึ่งตอนนี้เรามีท่าอากาศยานอยู่ทั้งหมด6แห่งนะครับแต่ว่าท่าอากาศยานหลักที่น้องๆจะมาเรียนด้วยแล้วก็ทำงานด้วยตามโครงการนี้นะครับก็คือท่าอากาศยานสุวรรณภูมิครับผมขอขอบคุณนะครับทางท่านผู้อำนวยการ E-TECH ท่านดร.ประเสริฐกินชูนะครับแล้วก็คณาจารย์ทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสบรท.ได้ร่วมทำ MOU ซึ่งเป็นโครงการที่ดีนะครับนอกจากทางนักศึกษาจะได้เรียนไปแล้วก็ได้ทำงานไปแล้วนักศึกษาก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาตินะครับการทำงานที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิของนักศึกษานั้นก็จะทำให้นอกจากได้ความรู้ประสบการณ์แล้วประเทศชาติก็ได้นะครับก็คือได้ความปลอดภัยแล้วก็จะทำให้มีผู้โดยสารมาใช้บริการที่ท่าอากาศยานของเรานะครับก็หวังว่าในอนาคตเราจะขยายโครงการไปยังท่าอากาศยานอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้มีโอกาสเรียนรู้เพิ่มเติมในท่าอากาศยานอื่นๆด้วยนะครับเช่นท่าอากาศยานดอนเมืองเป็นต้นนะครับขอบคุณมากครับ